สวัสดีครับครับวันนี้มาที่สน.ดอนเมือง
สวัสดีครับ
เอาเลยนะ
ครับผม
เอาเลยครับ
เริ่มเลยครับ
เมื่อนี้ก็ตามที่ เป็นยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งในการดำเนินการของกลุ่มนักรบด่านเถื่อนของพวกเขาเป็นการเหตุงานอีกมิติหนึ่งในนามเป็นเชิงรุก คือต่อไปถ้าได้รับการร้องเรียนว่าสถานีตำรวจแห่งใดด่านแห่งใดตรวจฉี่แล้วรีดเงิน ผมสิไป ลงไปพื้นที่ที่เกิดเหตุแล้วก็สิไปแจ้งความ นอกจากแจ้งความอยู่ตรงนี้แล้วก็สิ ไป ร้องทุกข์ต่อไปร้องเรียนครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐปปท.อีกหนึ่งอันนี้เป็น ครั้งที่สอง ครั้งแรก ไปสน.ไหน
สองห้องครับ
ทุกสองห้องแต่นี่มาดอนเมืองคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อ วันที่9เดือนมกราคม2565เกิดขึ้นมานานแล้วแต่ว่าพยานหลักฐาน มันพยานไปหลังจากพิจารณาแล้วพยานหลักฐานมันครบอ่ะ มีพยานหลักฐานประกอบกันแล้วก็มีเป็นพยานทางนิติวิทยาศาสตร์บ่ว่าสิเป็นการกดเงินสลิปการโอนเงินการกดเงินพยานแวดล้อมทุกอย่างสามารถเอาผิดได้แม้ว่าตอนนี้ยังสิบ่รู้ชื่อเจ้าที่ตำรวจแต่ว่าย้อนกลับไปเบิ่งว่าในวันดังกล่าววันเวลาดังกล่าวนั้นตำรวจทั้ง4นายกล่าวหาตำรวจ4นายนะ
ครับ
ไม่ใช่1นาย4นายของสน.ดอนเมืองนี่ผู้ใดเขาเว้นแน่ในมือนั้น
โอ้สี่นาย
ที่สำคัญ นอกจากนั้นแล้วก็สิไปเบิ่งเขาเรียกว่า location ของ area ของ เบสการใช้ข้อมูลการใช้โทรศัพท์อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นว่าเจ้าที่ตำรวจคนไหนที่ใช้การสืบสวน หาพยานหลักฐานบ่ยาก ที่สำคัญนี่เวลาไปกดเงินอยู่ตู้ ATM มันเป็นกดเงินโดยไม่ใช้บัตรใช้วิธีสแกน QR code และการผู้เสียหายนี่น้องคนเนี่ยถูกตรวจทีเจอสารกัญชา ในปัสสาวะแล้วก็ตกลงกันเจรจากันได้ 10,000 บาท แต่ว่าบังเอิญแม่ก็โอน มือนั้นเลยหาเงินสองทางทางหนึ่งเลยเอากับแม่ แม่โอนมา10,000เอากับเพื่อนรุ่นพี่อีก 5,000 บาทปรากฏว่ามีเงินเขาในบัญชี 15,000 บาทสัจจะไม่มีในหมู่โจรมันก็เอาของเขาไป 15,000 ทั้งที่ตกลงกัน 10,000
เอาทั้งหมดเลย15,000
เอาไปเมดเลย 15,000 แต่เขาว่าสัจจะบ่มีในหมู่โจรที่นี่ประเด็นสำคัญคือภาพในการไปกดเงินมันมีกล้องวงจรปิดของธนาคารของตู้ ATM อยู่แล้วซึ่งมันสามารถเอาผิดได้อยู่แล้ว
ครับ
และน้องเขาก็ยืนยันว่ายังจำหน้าตำรวจ คุมนั้นได้ดี
อ๋อจำได้
โดยเฉพาะบักหัวหน้าชุด นาชิมียศสูงอยู่หัวหน้าชุดนี่ ลูกนี่หนาวแล้วพอเลยก็ยากสบายมากการติดตามสืบสวนสอบสวนผมให้การกับเจ้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนนี่เป็นเพียงเบื้องต้นคร่าวๆแล้วการน้องเขาก็บอกว่าต้องการไปให้รายละเอียดไปให้ปากคำอยู่ที่
ปท
ปปท.อาคารซอฟต์แวร์ปาร์ค
ครับ
นะครับนอกจากที่มาแจ้งความอยู่นี่แล้วเรียบร้อยแล้วก็สิไปยื่นเรื่องเอาประจำวันแนบประจำวันนี่ไปยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐอีกที่หนึ่งครับ
ครับ
ต้องขอบคุณ FC ขอบคุณทุกคนเบิ่งไหนนะ คนที่มาได้แหละก็มาบ่ได้เรื่องมื้อนี้เอากาแฟมาเลี้ยงพร้อมเนี่ย
พี่สัมพันธ์นะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยพี่สัมพันธ์
ชื่อหยัง
ครับ
ครับเปิด
นี่ครับ
กาแฟอะไร
ร้านกาแฟอยู่
เนี่ย
อยู่อเงินสายไหม
กาแฟพรีเมียมเข้มข้นแต่ไม่ขมดื่มแล้วใจไม่สั่นไม่มีมึน ใจแข็ง
ครับ
แซ่บแซ่บ
ครับ
ผมบ่ใครชอบกินกาแฟใช่ไหมได้กินกาแฟครั้งแรก แซ่บของฟรีกินได้มัดมือพอไอ้
ซื้อมือกินก็ได้
ของซื้อมัดมือว่ากินกันได้คดีสองแม่แต่มันงูครับ
ครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยกาแฟ
ครับ
ครับก็อยากว่า
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณท่านเกรียงไกร ไทยอ่อนนะครับประธานมูลนิธิ
โอเคนะครับก็เป็นภารกิจ
ช่วยเหลือประชาชนเข้า
เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับที่เหลือก็จะดำเนินการต่อนะครับ
สู่กระบวนการยุติธรรมนะครับได้เดินทางมา ที่สน.ดอนเมืองนะครับมาแจ้งความดำเนินคดีกับทางเจ้าหน้าที่นะครับที่เรียกรับ เงิน
ต่อไปอาจจะเป็น รับไปมากเด้อ
อ๋อทีนี้รับไปหน้าครับ
แล้วมีรับไปมากต่อไป
วันไหนครับ
ยังมารู้เดี๋ยวเบิ่งวันไม่ไล่อีกทีนึงเดี๋ยวต่อไปเป็นรับไปมาก
ต่อไป
สิไปทุกแห่งในประเทศไทยที่ตรวจฉี่เรารีดเงิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้มีเสียงหวยหวนออกบริเวณแถวนี้เสียงหวยหวนเดี๋ยวนี้แบบมันเจ็บปวด ผู้สัมภเวสีมันเจ็บปวดแล้วเดี๋ยวนี้ อยู่แถวบริเวณนี้ละ
พอดีมีเห็บหมา
ครับผมครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็น
เดือดร้อนด้วยนะครับ
บรรยากาศนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมดทั้งมวลนะครับ
ก็ว่าวันนี้ภารกิจที่สน.ดอนเมืองเสร็จสิ้นนะครับ
มันพากันจมเหรอป่ามันพากันจมเหรอผมไปจอบฟัง
ขอบคุณทุกท่านที่ คอยติดตามและให้กำลังใจนะครับ
ว่า มาเป็นแก๊งเลยมันพากันมาเลย
อันนี้เป็นภารกิจ
ขบวนตำรวจ
ที่ 2ที่เราจะดำเนินการเกี่ยวกับตำรวจที่รีดเงินนะครับตรวจฉี่แล้วรีดเงิน ถ้ามีเคสไหนเป็นแบบนี้อีกนะครับ ส่งเรื่องมาที่ นักรบด่านเถื่อนแล้วก็ส่งเรื่องมาที่ป่าเกรียงไกรได้เลยเราจะดำเนินการทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ ตำรวจที่ตรวจฉี่แล้วรีดเงิน
หวยหวนอยู่เดี๋ยวนี้
ขอแค่คุณส่งข้อมูลเข้ามานะครับ
ผมไปจอบฟังแล้ว
เราจะไปดำเนินการให้
มันสะเทือนเลย
มันรู้จักว่า
นะครับ ตำรวจชั่วๆอย่าเอาไว้แค่ตำรวจดีๆนะครับ
ที่แม่นแกล้งนี่ละ
ขอบคุณทุกคน สวัสดีครับ
แกล้งของมันนี่ละ